สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกครับ มานั่งหลบอยู่ใต้ร่มไม้ครับ ต้นมันสำปะหลังนี่เองนะ เดี๋ยวเรามาคุยกับเจ้าของแปลงครับ ขุดมันให้เราดูครับ อายุเพียง 4 เดือนเท่านั้นครับ สุดยอดจริงๆครับ แน่นอนครับ เป็นผลลัพธ์จากกลุ่มผลิตภัณฑ์ 4T ของเราครับ เดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของเลยครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมสายันแย้มยาง อุดมธัญญาตากฟ้านครสวรรค์ครับ
พี่สายัน <laughs> แปลงมันของพี่กี่ไร่เนี่ย
ครับ ตรงนี้ก็20ไร่เหมือนกันครับ
20 ไร่
20ไร่ครับ
พันธุ์อะไรบ้าง
อันนี้ก็จะเป็นแขกดำ
เป็นแขกดำนะ
แขกดำ
ไม่มีปนเนาะ
ไม่ปนไม่ปน
แขกดำอายุ 4 เดือนเนาะ
4 เดือนครับ4 เดือน4
ที่บอกเรา
เดือน
นะครับ ขุดมาดูสุ่มเอาเลยต้นนี้นะครับ พอเห็นความดก ความใหญ่ประมาณนี้พึงพอใจไหม
พอใจครับ
มากน้อยแค่ไหนเอาจริงๆเลย
มากเลยครับ พอใจมากเลย
มากเลย
มากเลย เพราะว่าเรารู้มันต้องไปอีก <laughs> ต้องไปอีกแน่นอน
เพิ่ง 4 เดือนเองเนาะ
เพิ่ง 4 เดือนครับ
ถามตรงๆใส่ปุ๋ยหรือยัง
ปุ๋ยไม่ได้ใส่เลย จริง
<laughs> จริงป่ะเนี่ย
ไม่ใส่เลย
เดี๋ยว
รองพื้นก็ไม่ได้ลอง
ทำไมอ่ะปุ๋ยแพงเหรอ
ก็ มันแพงด้วยแล้วมันใส่ยากอ่ะหญ้ามันรกอะไรพวกเนี้ย
อ๋อนะครับ
ใช้แต่นี่เลยไอ้
ใช้แต่นี่เลย
โฟทีฉีด ทางใบ
แล้วผสมร่วมกันไหมหรือยังไง
ตอนแรกเลยใช้ซองสีน้ำเงินกับสีส้มนะครับ
ผสมกัน
ผสมกันครับ แล้วพอ3 เดือนก็ โฟทีสีน้ำเงิน ผสมกับแบ็ค
สีดำ
สีดำ ครับ อย่างนั้นไป1 ครั้งแล้ว
นะครับโดย
แล้วเดี๋ยวมีโครงการเนี้ยไวๆเนี้ยจะฉีดคู่กันอีก1 ครั้ง
ระเบิดอีกรอบหนึ่ง
ระเบิดอีกรอบหนึ่งมันได้4 เดือนแล้วก็คือจะเอาสักเดือนละครั้ง
<laughs> นี่ขนาดระเบิดไปแค่รอบเดียวนะฮะ
ครับ
นะครับโอ้โหสุดยอดเลยครับท่านผู้ชมดกมากนะครับ ผมไม่ได้ขุดต่อนะครับ เดี๋ยวต้นมันจะล้มนะครับ ก็คือรอบตัวแน่นอนนะครับ หัวก็ใหญ่ใช้ได้เลยครับ นี่ยังลึกไปอีกครับ มันยาวนะครับ แต่ว่าเจ็บมือครับขุดไม่ไหว เอาละนะครับ เห็นแบบนี้ภูมิใจคิดว่าได้ผลผลิตดีแน่นอน ปีก่อนๆเนี่ยนะครับ เป็นยังไงบ้างที่เราประสบปัญหา
ก็ มันก็ จะได้น้อยกว่านี้หน่อย ตอนนี้ก็คือดีขึ้นมาเลยดีเลย แต่เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย ปุ๋ยเม็ดนี่ไม่ได้ใส่เลยดีกว่า
ถือว่าเป็นความภูมิใจอีก
เรื่องจริง
เรื่องหนึ่งเลยนะ
ครับ
ที่ได้ลดการใช้ปุ๋ยนะครับอ่ะเอาใจช่วยครับ ขอให้พี่นะครับ พี่สายันเนาะ
ครับ
ได้ผลผลิตมากๆ พร้อมกับลดต้นทุนแบบนี้ครับนะครับ ร่วมไปกับเราครับ กลุ่มผลิตภัณฑ์ 4T นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณพี่สายันจริงๆครับ ผมณัฐพงษ์ ทองเกษตรพิทักษ์โลกนะครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ